น้องจันวิชาช่วยจีครับโอ้อย่าเลยพี่เลี้ยงเลย พูดกันถึงไหนพี่หนุ่ยฉันฟังไม่ทันนะ อสังหาริมทรัพย์ตามหลักคือทรัพย์แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ได้แก่ที่ดินใช่ไหมน้องใช่ค่ะ ไอ้เตงมันการว่าเขาขุดควนไปต้มโผ อ๋ออันนั้นมันเนื้อดินคำว่าที่คือเอกสารสิทธิ์โหนด3จะโหนดมันไปด้วยไหม เออจริง พันพรื้วะหนังนุ้ยหนัง หนุ่ยมึงนี่ว่ามงกุฎนางมังกรกะแลรูปเรืองมันช่วยแต่ว่าเอาจริงไม่เท่าใด เหมือนดอกม่วงอะไรทำไมลุงเต้งอ๋อม่วงออกดอกเป็นรอยลูกแล้วหลังตีไม่ติดสักลูกนึงหลังตีติดลูกเดียว หนุ่ยมันคนประเภทนี้ กูนี่หนุ่ยไม่รู้หนังสือจริงแต่เวลาผู้รู้ก็พูดกูฟังเวลาอาจารย์ท่านเทศกูฟัง ทรัพย์แต่หนุ่ยว่าเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้ก็เรียกว่าทรัพย์ต่างโลก สมบัติพลัดกันจม ร่ำรวยเท่าใดตายแล้วไม่ใช่ได้กลับมาใช้แต่ทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าแบ่งไว้ละหนุ่ย ทรัพย์ทางธรรมะนั้น โอ้โหลุงเท่งผมไม่เคยได้ยินคำนี้สุดยอดเลยครับลุงเท่ง วันนี้ติดว่าดิจิตอลดีหลงหัวได้รักตัวหลง นี่วันนี้เราทำเป็นห้านั้นหญิงใหญ่คือตำมันตำบุญอายุ วัฒนามงคลของพระอาจารย์ประกอบนี่คือทรัพย์ทางธรรมะ49 พรรษาเป็นร่มโพร่มไทรในพุทธศาสนา มึงรู้ไหมพระพุทธเจ้าแบ่งทรัพย์ไปกี่ประเภท ช่องเหมือนกันหนึ่งทรัพย์ภายนอกสองทรัพย์ภายใน อธิบายให้เด็กฟังทรัพย์ภายนอกฟังไหมนะลูกนะแม่ผมได้ความรู้ใหม่เลยทรัพย์ภายนอกคือทรัพย์ประเภทไหนหน่อย ไอ้ยะคนโบเหลือมปูดอยากทรัพย์ภายนอกคืออยู่นอกร่างกายแก้วแว่นเดินต้องเรือกชวนไรหน้าตามองเห็นก็เรียก ทรัพย์ภายนอก เอาละ แต่ทรัพย์ภายใน ไอ้ยะ ทรัพย์ภายในก็บอกเลยว่าทรัพย์อยู่ภายในลึกๆคนนอกจะไม่รู้ใจจะพอคิดเวลาจำเป็นทรัพย์ไปภายใน ได้แก่แพมเพิร์สโอ้ไม่ใช่พี่หนุ่ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ครับไม่ใช่ค่ะอย่าไปจำกันนะลูกนะ ถ้าเช่นนั้นขอเชิญมานั่งแพมเพิร์สอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ครับลุงเด้งลุงบอกแล้วหนุ่ยมันไม่รู้จริง ทรัพย์ภายในคือคุณงามความดีล่ะ แม่จันวิชาจับลิ้นเดินทองแกมีมากไม่แต่แกเป็นคนอบรมสู้ไปที่ไหนใครชมเชยที่นั่น เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด เธอเล่เธอไปเมืองคอนเธอจะพบอนุสาวรีย์พ่อจ้าดำ พ่อจ้าดำพลทหารเกณฑ์หลันแต่ต่อสู้เยียงวีรชนคนกล้าจนได้เป็นจ้าดำ โอ้คือความดีความดีล่ะแม่จันวิชานี่เป็นคนดีสอนลูกให้เป็นคนดี เงินทองอยากจนแต่ว่ารวยความดีถูกไหมน้อง ถ้าอย่างนั้นจะยอมรับค่ะ ถูกไหมพันสิงห์ ถูกไหมคมสัน ขอโทษครับลุงเท่ง ผมได้ความรู้ใหม่ คิดไปไม่ถึงเลย ถูกไหมพันสิงห์ บอกแล้วว่าลุงเท่งคงไม่แพ้ ทีหลังคิดจะสู้กับนายเท่งต้องไปซ้อมมาใหม่นะ ไอ้แพมเพิร์ส บ่อยครั้งที่หงายหลังด้วยหนักแพมเพิร์ส แต่วันนี้ได้ความรู้ แล้วก็ยังได้ของขวัญวันเกิด แหวนทองคำ แม่คงเก็บเงินเก็บทองไว้หลายวันนะเนี่ย ถือว่าเป็นน้ำใจของแม่ลูก แล้วมันมีตัวอักษรจารึกว่ายอสอ ที่นิ้วมือแม่แหวนวงนี้ ก็มีตัวอักษรยอสอ มันหมายถึงอะไรครับแม่ เผื่อเพื่อนถาม หรือมันเกี่ยวข้องกับพ่อเราไหม ไม่เคยได้รู้ว่าพ่อน่ะเป็นใคร ถามถึงพ่อแม่จะร้องไห้ทุกครั้ง อย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวแม่ร้องไห้อีก แม่จำไม่ได้เลยลูก ว่าแหวนนี้ได้มาจากไหนนะ แต่คิดว่าดวงใจของแม่ ยอสอนี่ความหมายอะไรแม่ก็ไม่รู้ ลุงนุ้ยพอจะทราบไหมครับ คำว่ายอสอนี่มันย่อมาจากอะไร ยอยักษ์ สอเสือ ใช่ครับ ยอสอ อ๋อ ยาเส้น ยาเส้นนะครับ เขาบอกว่ายอสอ ลุงนุ้ย ยำส้ม อ๋อ ไม่เหมือน เอ๊ะ มึงไม่รู้เรื่องอย่าพูด อยู่ที่ต้นก็เรียกใบตองใหญ่จริง ยืนอยู่ก็เรียกกล้วย พอล้มถึงดินหยวก ขอนกล้วยแต่แบกหยวก อยู่บนล้อมข้าวเปลือก พอใส่ถุงไปนาข้าวโพก พอหว่านหว่านกล้า ใช่ไหม หว่านข้าวโพก เออ จริงนะลุงนุ้ย ครับ เผลอไปอีกเดียว แม่ครับ วันนี้ผมต้องลาแม่ ไปไหนอะลูก หางานทำทดแทนพระคุณแม่เลี้ยงดูมาตั้ง 20 ปี อยู่ในบ้านชนแดนเรา วันนี้ก็คือวันนี้ พรุ่งนี้ก็เหมือนวันนี้ ไปดีกลับดีลูกนะ อย่านำสิ่งไม่ดีมาฝากแม่ ผมให้สัญญาครับ พันสิงห์ดูแลแม่ด้วยน้อง ขอให้โชคดีนะครับพี่ ผมดูแลแม่ไว้เอง ขอบใจน้องชาย ลุงเท่งมาฝากแม่ด้วย ไปดีกลับดีละเนอะ ขอบคุณลุงนุ้ย ผมลาก่อนนะครับ คมสันไปวันนี้ให้ลุงนุ้ยโชคดีนะหลาน ครับผม แล้วมึงอวยพรให้ใคร ให้มันหมด เราไม่ไหวมั่งเลย แม่ครับ ผมมีข่าวดีจะแจ้งแม่ ข่าวดีอะไรอะลูก วิชาป้องกันตัวที่ผมไปศึกษาที่บ้านพ่อครูดาบสำเร็จแล้วแม่ ต่อไปนี้เราจะดูแลหมู่บ้านตำบลของเรา ให้เป็นเขตแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เขาจะเลี้ยงฉลองวันเกิดให้ผมวันนี้และก็วันสำเร็จด้วย แม่ครับ ทำไมอะลูก พ่อครูดาบจะให้ผมแต่งงานกับลูกสาวท่าน แม่ว่าไง เอื้องขวัญนั่นเหรอ ครับ ดูใจกันไปก่อนลูก เรายังไม่พร้อมตรงนี้ เธอก็เป็นคนดีนะลูกนะ อย่ากลับไปเย็นน่ะ ผมลาก่อนนะครับ ไปลุงเท่ง ไปลุงนุ้ย ผมรู้ว่าลุงทั้งสองก็กำลังจะมีความรัก แต่ไม่รู้คนไหน น้องจันวิสาครับ ค่ะ ช่วยไปหมั้นผู้หญิงให้ผมด้วย พี่นุ้ยจะแต่งงานครับ ว่าปีใหม่นี้จะไปอีฮันนีมูนกัน <laughs> อีฮันนีมูน อ๋อกูติดต่อที่ช่อไว้แล้วไปปักที่ช่อ ปักน้อยว่าที่ช่อ ปันปลื้อเหล่าที่ช่อแต่ก็ทำเป็นลังให้คนเจ้ารีสอร์ทค่ะรีสอร์ทแหม่มที่ช่อ ครับผู้หญิงนั้นเป็นใครอ่ะ เป็นเพื่อนหวาตีลูกไปน้องจันวิชาได้เจอ <laughs> เจอเจ้าโมกับอ๋อเลยค่ะกับแกรักผม แกห่วงใหญ่น้องกับผมอันวัดก่อนนะแกกูดเปล่ายายผมกินจึงแกกลัวว่าอีเป็นโรคไม่บายเปล่ามันแกล้างปั้นล้างปั้นจนน้ำแววต่อยผมกินกากเปล่าอ่ะ ล้างปั้นล้างปั้น กายผู้หญิงก็มั่นใจ ฉันจะไปมั่นหมายให้ครับต้องรีบๆน้องเพราะมีศัตรูใจแยงอยู่คนหนึ่ง ใครล่ะคะศัตรูใจพี่นุ้ยอย่าพูดมันนี่รู้ตัวจ้ะ รีบทางไอ้ศัตรูใจโอ้เรา ผู้หญิงก็ชอบใครอะพี่เท่ง ให้คนยิ่งก็คุยดีด้วยเลยนุ่มไปเมาว่าชอบเขานี่ น้องจันวิชาครับพี่รอวันนี้มาหลายวันเลยอ้าวทำไมเหรอคะ วันนี้ไม่เคยน้องได้โอกาสปีบอกอะไรจากว่าใจปีกับน้องระกำ แต่ว่าข้อรองน้องอีโกรธอีเกลียดกับผีไม่หวาได้ก็เอาไม่ได้ก็เอาแล้วแต่น้องพิจารณา พูดมาเลยพี่เท่งจะบอกอะไร น้องจันวิชาจากพี่เต่งนะจากใจอันลึกของพี่เต่งค่ะ เด็กๆต่างช่องกันพี่เต่งรักเหมือนลูกเหมือนหลานขอบคุณค่ะ ได้ก็เอาไม่ได้เนาะก็เอาเนาะ อะไรนะคะพูดสิพี่ไว้ยืมตังค์น้องรักรอยนี่อ๋อ ฉันมี30 บาทแบ่งคน15 บาทเอาไหมเอาไว้ไม่ปลื้อหรอกก็ไม่ได้ก็ไม่ปลื้อไม่ต้องบอกใครน้องนะกูว่าเลยเอาไม่ได้ โอ้ยยามขณะมาลูกลงที่บันได อ๋อไม่ว่าดวงใจแม่ แอบนั่งร้องไห้ แม่ได้ปิดบังซ่องลูกชาย เรื่องเมื่อภายหลัง โอกาสนี้จะนำท่านผู้ชมมาสู่สำนักปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์วินยู ที่นี่ก็เรียกสำนักวัดดอนตาล วันนี้พระอาจารย์วินยูกำลังนั่งสนทนาหารือด้วยสานุศิษย์ จะด้วยเรื่องใดสาระใดพี่น้องทำความเข้าใจจากนิยาย เรางั้นว่าดีสามและงามสองมนุษย์เราต้องรู้คิด เกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ หนุ่ยนาดีงามกันจุดไหน พระพุทธองค์ท่านทรงสอนนี้ควรสังวรใจทำอะไร ไงรู้คิด พิจารณา ดูตัวอย่างจางควาย ดูตัวอย่างจางมาหรือว่าควายเมื่อลมตายมีเข้าหนัง ติ่งฝากฟังโลกวาย เห็นนี่เป็นปริศนา นรชาติ ชีพวางวายมาลายสิ้นตั้งกายาสิ่งมีค่า คือดีชั่วนี่ในตัวคน อย่ามัวแต่กินกินแล้วนอนนอน เมื่อ ฟังคำสอนนี่นำมาคิด เข้าหน้าหน้าลูก อย่ามัวแต่กินกินแล้วนอนนอน เมื่อฟังคำสอนให้นำมาคิด รู้สอนจิต ให้รู้ทางนี้ทางกุศล นี่ลูก วันนี้พอได้เรียกศิษย์ทุกคนเข้ามาพบ ซึ่งในสำนักของวัดดอนตาลนี่เป็นสถานที่ให้ในธรรมะจริยธรรม เพื่อจะทำให้โลกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขธรรมะยอมคุ้มครองโลก ศิษย์พอในรุ่นนี้มีสุภาพสตรีสองคน คนที่หนึ่งคือดาราลูกนะ ลูกกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพ เจริญพรลูกสาธุ คนที่สองวารินลูกนะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เคารพเป็นสุขเป็นสุขเลยลูก ดารากับวารินนี่เป็นผู้ที่ สนใจในวิชาความรู้ครูสอนให้จำได้ใจทุก กันนี้อีกสองคนคือนายเปียกและนายปูดแก้ว ก็เป็นศิษย์ของสำนักนี้ลูก ต่อไปจะได้ขยายพ้นเมื่อมีความรู้เลยนำไปสู่ผู้อื่น กันนี้พอเองนั้น มีความดีอกดีใจ ที่ทุกคนได้หันเข้ามาสู้ในด้านธรรมะจริยธรรม พระพุทธองค์ตอนพระองค์สำเร็จเป็นองค์อรหันต์นะลูก เกือบจะไม่นำธรรมะไปสอนมนุษย์ เพราะกลัวว่ามนุษย์จะไม่เข้าใจ แต่พระองค์ทรงเปรียบมนุษย์เหมือนดอกบัวที่ประเภท อาจารย์เคยสอนแล้วค่ะอ๋อยังจำได้ลูกดาราจำได้ค่ะ วารินนะลูกจำได้ค่ะ นายเปียกลูกจำได้มั้งไหมที่พระองค์เปรียบเทียบมนุษย์เหมือนดอกบัวที่ประเภท จะจำได้อาจารย์ดี นายพูดแก้วว่าลูกครับพอจำได้ครับอาจารย์ วันนี้เรามาตบทวนกันตรงนี้ นายเปียกลองมาพูดสักดอกก่อนลูกมา ดอกบัวที่ดอกกันเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบมนุษย์เหมือนดอกบัว ดอกบัวประเภทไหนและเหมือนคนประเภทไหนโอ้ยวันนี้ได้เป็นดาราหน้าชั้นเลย เชิญเลยครับพี่เปียกมาพูดตรงนี้ลูกมาให้เพื่อนได้ฟังด้วยที่คนที่ดอก ให้นายเปียกพูดสักดอกก่อนเผยเลย เชิญเลยครับพี่เปียก แล้วอาจารย์ยังจำได้เปล่าอาจารย์ แต่พ่อเป็นครูเลยจำไม่ได้เพื่อลูก น้องดาราจำได้เปล่าน้อง จำได้ค่ะ น้องวารินน่ะ จำได้ พูนแก้วจำได้เปล่าพูนแก้ว จำได้ อาจารย์ว่าจำได้กันอยู่ทุกคนเลย พูดทำไรลาว เมื่อที่คิดอยู่ในหัวใจกันนะ รู้จักจัดโลกออกว่ามาโบย พ่อเป็นครูกะคนลูกเอ้ย นายเปียก บางทีพ่อก็ลืมกัน ไหนลองพูดแลที ว่าพ่อสอนว่าอย่างไร ดอกบัวประเภทไหน บางทีพ่อลืมไปแล้วมึง แล้วครูก็ลืม เราที่ทำพรือจำถูก ไอ้ไม่รู้แหละบอกว่ารู้นี่มันยากกับคน เอาปันนี้ลูก ฉันให้พูดคนละดอก เริ่มตั้งแต่ดาราวาริน นายเปียก นายพูนแก้ว ใครพูดไม่ได้ ต่อเดี๋ยวจะตีไม้เท้าเนี้ย อันนี้ได้เรื่อง อนอดาราเอาก่อนลูก เธออยู่หน้าฉัน กราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ อาจารย์สอนว่าตอนองค์พระศาสดาเป็นองค์พระอรหันต์แล้ว เกือบจะไม่นำธรรมะไปสอนมนุษย์ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง แต่ในที่สุดพระองค์ทรงเปรียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสี่ประเภท เอาสักดอกก่อนลูก หนึ่ง ดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำค่ะ บัวที่อยู่พ้นน้ำ เปรียบเหมือนมนุษย์ประเภทไหนอะลูก คนที่เฉลียวฉลาดเลิศล้ำ บัวที่อยู่พ้นน้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็จะเบ่งบานรับแสงอาทิตย์ได้ทันที คนฉลาดเลิศล้ำ เมื่อฟังธรรมะของพระองค์ก็เข้าใจในธรรมะได้ทันที ถึงจะมีน้อยแต่ก็ยังมีอยู่ สรุปว่าบัวพ้นน้ำคือคนฉลาดเลิศล้ำลูกนะ ค่ะ ภาษาบาลีเรียกว่า อุคฆฏิตัญญูค่ะ เออ เอาตะ ไม่ต้องถึงภาษาบาลี ถูกต้องลูก บัวพ้นน้ำคือคนฉลาดเลิศล้ำ อ้าว ดอกที่สองวาริน ค่ะ พูนแก้วมาเปลี่ยนที่กันมา พูนแก้ว มึงมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ตรงไหนก็ต้องตอบ มึงตอบแล้วค่อยแลกหลบ อย่าเจ้า ฟังเขาตอบ ต่อไปนายเปียกดอกที่สาม อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตไปปักขวาครับ ไปไหนวะ ไปปักขวา พันพรือปักขวา เยี่ยว ปัสสาวะ โอ้ ปัสสาวะ แหม ไปปักขวา เยี่ยวกันแล้วเหมือนตก พูด วาริน นายเปียกเตรียมตัวเอ้ย ดอกบัวดอกที่สองคือบัวที่อยู่ปริ่มน้ำค่ะ เหมือนคนฉลาดรองลงมา ฟังธรรมะคำครั้งแรกไม่เข้าใจ แต่เมื่อได้มีการอุปมาอุปไมย สอนครั้งที่สองก็เข้าใจได้เป็นดอกบัวที่พ้นน้ำได้เหมือนกัน จะพ้นน้ำในวันรุ่งขึ้น คือคนฉลาดรองลงมาฟังธรรมะเข้าใจ เมื่อเราอธิบายแล้วเป็นคนที่ฉลาดในวันรุ่งขึ้น ค่ะ ภาษาบาลีเรียกวิปจิตัญญูค่ะ ถูกต้องลูก บัวปริ่มน้ำคือผู้ฉลาดรองลงมา มีโอกาสเข้าใจธรรมะในวันต่อมา นายเปียก ดอกบัวดอกที่สาม ดอกบัวไรลูก ดอกบัวคูอาจารย์ ดอกบัวไรวะ ดอกบัวคู อธิบายที่แบบไหน ดอกบัวคู สองดอก เป็นห้างใหญ่ๆ ติดแอร์เย็นฉ่ำเลย มีสินค้าทุกอย่าง เที่ยวไรเหลือใส่ตะ แล้วก็เข็นมาเช็คราคา ภาษาบาลีว่าพรือ เทสโก้โลตัส อะ อะไรของแกล่ะ นั่นแหละลูก ไอ้ไม่รู้เลยว่ารู้ นายพูนแก้ว ต่อไปดอกบัวไรลูก บัวแล้งน้ำครับ ฮะ บัวแล้งน้ำเหมือนกัน เป็นแบบไหนอะ มันเป็นละครทีวีนะ ดูอาจารย์ เพื่อนเอาเปรียบนางเอก นี่แหละไอ้พันธุ์ติดตม ไอ้พันธุ์ ไอ้บัวกลางน้ำ เหยื่อเต่าเหยื่อปลา เอาเลยลูก ดาราวาริน เธอทั้งสองมีสติปัญญาสามารถ นายพูนแก้วนายเปียกนี่ต้องศึกษาต่อ พ่อจะให้เธอได้ไปปฏิบัติภาระหน้าที่ลูกนะ คราวนี้เธอเคยบอกว่ารักวารินเหมือนน้องสาว วารินก็รักดาราเหมือนพี่สาว รักแท้คือผู้เสียสละลูก ลูกรักน้องวารินเหมือนน้องสาว นั่นแหละลูก หนูก็รักพี่ดาราเหมือนพี่สาว คราวนี้พ่อจะพิสูจน์วันนี้ว่าใครเป็นผู้เสียสละมีรักแท้ พ่อมีของอยู่อย่างหนึ่งลูก จะไม่บอกว่าให้ดาราหรือวาริน แต่อยากได้ยินว่าใครเป็นผู้เสียสละ